เพื่อนนะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาดู อะไรที่ขาวๆกันหน่อยนะครับพอดีเพื่อนๆสอบถามมานะครับว่า ตัวที่ขาวๆนะครับมีกี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยครับนี่นะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับอันนี้นะครับตัวที่หนึ่งนะครับ สูงยาวเข่าดีแล้วนะครับอันนี้นะครับโครงสร้างหน้าตาดีนะครับนี่ โหเฮงดีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็สูงยาวเข่าดีนะครับโหเฮงดีเหมือนกันนะครับแต่ดูแล้วนะครับจะเป็น น้องตัวนี้อีกนะฮะเป็นน้องนิดเดียวนะครับไม่เกินกันเท่าไหร่ครับนี่นะครับนี่ครับตัวก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ความหล่อนะครับ ความสวยความหล่อนี่ ค่อนข้างที่จะ หล่อคนละแบบนะครับนี่นะครับ หล่อคนละแบบนะครับดูนะครับนี่นะครับ เห็นครับ หล่อคนละแบบนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีก นะคล้ายกันนะครับมีอยู่ 2-3 ตัวนะครับประมาณ3ตัวนะครับนี่นะครับ อันนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับเจอแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ น่าจะมีอีกนะเพราะว่าเห็นอยู่ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม โครงสร้างดีนะครับสูงยาวขาวดีเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ครับ แล้วก็น่าจะยังไม่หมดนะครับ แต่ยังหาไม่เจอนะครับ นี่ครับตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น น้องๆนะครับถ้านับรวมจำนวนก็1 2 3 4 5ประมาณ5ตัวนะครับ ประมาณ5ตัวนะครับที่รุ่นไล่เลี่ยกันแบบนี้นะครับนี่ครับ โครงสร้างนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับสูงยาวเข่าดีทั้งหมดนะครับ นี่คือ หนุ่มๆนะครับหนุ่มๆตัวขาวนะครับที่เพื่อนๆ สอบถามมานะครับก็มีประมาณนี้นะครับประมาณ5ตัวนะครับได้นะครับนี่ครับ ราวนี้นะครับก็โตแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่สอบถามมาหลังไมค์ด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่สอบถามมาหลังไมค์นะครับ ก็ทยอยจัดส่งไปเรื่อยนะครับวันละ ตัว2ตัวนะครับก็แบ่งกันไปนะครับอันนี้ก็ ค่อยๆทยอยไปนะครับก็เหลือน้อยลงแล้วนะครับผมวันละนิดวันละหน่อยครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมา ดูนะครับมาชมแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว ต้องไปทำธุระก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีนะครับผม